อ่าวิธีการดู อันนี้ กี่มิลคะ อ่า curve อะไรคะ curve D ขนาด อ่าโอเค แสดงว่าหนามาก ใช้กับ ต่อขนตาเส้นต่อเส้น เพราะว่าตั้งแต่หนึ่งห้าถึงสองศูนย์ใช้เส้นต่อ
ลูกค้าจะบอกว่าไม่ถอดหมดค่ะ ถอดแค่เส้นสองเส้น หรือกรณีที่เราต่อขนตาลูกค้าไปแล้ว ติดบ้างอะไรบ้าง วิธีการถอดนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมีเคสสอนจริง ถอดจริงกับคนจริงนะคะ เดี๋ยวจะให้ อ่าพอดีมีน้องลูกศรต่อขนตามา เดี๋ยวจะให้ลูกศรเป็นนางแบบนะคะ แล้วก็ของพี่หนูนานะคะ นะคะ นะคะ อ่าก็จะมีหลายเกรดใช้เป็นการบำรุงขนตา ถ้าหนูซื้อไม่ไหวค่ะ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ อ่าใช้วัสลีนนะคะ หนูใช้ไม่ไหวค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็ได้ นะ ให้ให้เลือกใช้เอา ว่าเราจะใช้แบบไหน ต้นทุนเราอยู่แบบไหน เราก็ใช้แบบนั้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้แบบที่ครูสอนก็ได้นะคะ อ่ะ เก้า แปด แล้วอยู่แต่ว่าเราว่าเราอาจจะเอาเจ็ดมาแปดเก้าอะไรนี้ได้เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่อ่ะอยู่ที่เราออกแบบนะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าหางจะต้องยาว หางจะต้องยาวนะ ระหว่างนี้ เนี่ยอยากเอาฟุ้งๆนี่ระหว่างนี้นะคะสิบสอง ตรงนี้เป็นสิบสองนะคะจากนี่มานี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะจากนี้มานี่เป็นสิบนะ จากนี้มานี่เป็นเก้า อ่าตรงนี้ระหว่างนี้ระหว่างกลางนี่จะต้องเป็นแปด มานี่การ์ตูน อ่าพับ สี่เหลี่ยม ครีม วายุ วายุ พับสี่เหลี่ยม อืมแล้วไปทำตาเพื่อนแบ่งเป็นสองฝั่งไปฝั่งนู้น ด้วย แล้วทำเหมือนที่ครูกาวนะคะกาวถอดขนตาหรือกาวถอดขนตาจะมีอยู่สองชนิดนะคะชนิดครีมกับชนิดน้ำเจลนะคะ ชนิดกาวเนี่ยชนิดครีมเนี่ย ชนิดครีมเนี่ยไม่สามารถชนิดเจลไม่สามารถโดนน้ำได้นะคะเพราะว่าจะทำให้แสบ เวลาที่เราถอดขนตาต้องเช็ดครั้งเดียวแล้วเอาให้แห้งเลย อ่าในอ่าเราจะเจอเคสบางเคสจะถามว่าทำไมใช้เจลแล้วแสบตาทำไมใช้ครีมแล้วไม่แสบตา ตัวเจลไม่แนะนำให้โดนน้ำ ถ้าถอดออกปุ๊บจะต้องเอาให้สะอาดเลยเราจะไม่ใช้น้ำสะอาดล้าง นะคะแต่ถ้าเป็นตัวครีมสามารถใช้น้ำได้นะคะถอดออกให้หมดแล้วใช้น้ำล้างตามได้ นะคะ อ่ะ กาฟิลดีกว่ากาฟิลสวยอ่ะน้องกาฟิลอ่ะน้องกาฟิล curve อะไรจ๊ะลูก curve B ขนาด อ่าศูนย์จุดหกแล้วต้องต่ออะไรคะ เป็น volume หรือเส้นต่อเส้น volume นะเพราะว่ามัน ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะครูบอกไปแล้วว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ เส้นต่อเส้นนะไอ้พวกเนี้ยต่ำกว่าสิบห้าเนี่ย volume นะเอาขึ้นไปสิบห้าเนี่ยเป็นเส้นต่อเส้นนะคะ แล้ว ทีนี้ครูจะให้ดูเรื่องของ curve นะคะ curve ขนตา อ่ะทุกคนดู ความงอน curve C
อย่ารีบแล้วก็สุดท้ายวันที่สามเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีประกาศนียบัตรให้ คนที่แบบเข้ากลุ่มเนาะคนที่ตั้งกลุ่มคือแบบได้เข้าร่วมก็จะมีแบบประกาศให้ ก็จะเป็นการเซ็นระหว่างอาจารย์ต้นหัวหน้าสาขากับอาจารย์เขาอาจารย์ก็จะเซ็นไม่เซ็นอยู่ที่เขานะ เนาะอ่าอาจารย์หนูจะเซ็น ไม่คนนี้ไม่คนนี้ไม่ work ว่ะ
อยากบอกว่าอยากบอกว่าวันวันข้างหน้าเนี่ยใบเนี้ยเรา
อ่า อ่ามันจะมีคนอ่ามีสัญญานั่นแหละอาจารย์เขาจะเซ็นไม่เซ็นอยู่ที่เขานะอาจารย์อาจารย์จะเว้นที่ไว้คนนี้เซ็นไหมแล้วแต่เธอเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสามวันนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้เข้มข้นในการเข้าเรียนเพราะฉะนั้นสามวันนี้อาจารย์ก็ให้พี่เปิ้ล
มีความสำคัญมากนะ
standby เตรียมอาหารกล่องให้นะอาหารกลางวันแล้วก็มีน้ำให้ด้วยเพราะฉะนั้นขอให้เต็มที่กับกิจกรรมเนาะอ่าประมาณนี้เดี๋ยวจะเข้ามาเป็นระยะระยะโอเคไหม คุณไม่ได้นึกออกไหมอ่าแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย พรสวรรค์ไม่ใช่ประเด็นมันอยู่ที่ความ ฝึกฝนอ่าเห็นเห็นเห็นตาอาจารย์ใช่ไหม อ่าเดินมาเดินมาเลยถูกไหมอ่าเพราะนั้นก็หวังว่าอย่างน้อยถ้าเราเรียนเสร็จ basic เลยคือเราทำของเราได้สองก็คือประกอบอาชีพได้นะสามารถทำงานได้เลยสามวันนี้ทำงานได้เลยไหม
ทำงานได้เลย
อ่าทำงานได้เลยเนาะวันนั้นในวันนี้เนี่ยในการเรียนถ้าปกติเรียนคอร์สคอร์สแบบนี้สามวันกี่บาทวันนี้
สามวัน ถ้าหกพันเก้าเรียนที่สองวัน
อ่าหกพันเก้าสองวันเพราะฉะนั้นสามวันก็จะเป็นหลักหมื่นถูกไหมและถ้าสอนน้อยคนเดี่ยวเดียวมันก็จะแพงขึ้นนะแต่วันนี้อาจารย์ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายพวกเราศูนย์บาท zero แต่ว่าทางสาขา support ให้นะคะตอนแรกอาจารย์เขาบอกจะมาสอนอาจารย์เดี๋ยวมีสอนฟรีเพราะว่าพี่เขาเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์
ไปต่อขนตาอย่าลืมเลยผ้า ผืนเล็กนะคะ ผืนใหญ่ อ่าผืนใหญ่เอาไว้คลุมผืนเล็กเอาไว้คาดนะคะ คาดวายุ บทเรียนว่าหน้าไหม จะรู้ใช่ไหมว่าเวลาที่เรา
อย่าถามแสลงใจ
อย่า แต่งหน้าอย่างเดียวค่ะอาจารย์
อย่า อย่าถามเรื่องนี้แสลงใจวายุบอก
เอามา อ่ะใครที่มีข้างหน้านะคะ หันหัวหุ่นตัวเองเข้าที่ผ้าหันหัวหุ่นเข้าหาตัวเองนะคะ
ช่วยขึ้นไปนี่ก็ได้ไปดูอาจารย์ก็ได้ช่วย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 อาจารย์ ไปเป็นลูกมืออาจารย์
นี่นะคะ อ่ะวิธีการวางพับผ้านะคะ พับให้ ตัวช่วงนี้อยู่บนหัว ของเราอยู่ด้านเราอยู่ด้านเรานะคะอ่าวางไปค่ะ อ่า อ่าวางได้เลยวางได้เลยนะคะบอกลูกค้านอน พับ ด้านซ้ายมาหาขวา แขนขวาเรานะคะอุ้ยรุนแรงกับลูกค้าจังเลย ปา แบ่งกลุ่มนี้เราแบ่งทีมละ อุปกรณ์มีน้อย นะเราแบ่ง อ่ะแกะออกมาเลยค่ะ
เคยต่อไหม
เคยค่ะ
เนาะ ขนตายาวเนาะ งอนเลยนะเนี่ย
แค่อันนี้หนูปัดไม้เสร็จ
เดี๋ยวเราจะไปเรียน ในเรื่องของกาว กับอุณหภูมินะคะ แบบฝึกนะคะอ่า ตัวนี้จะเป็นฝึก อันดับแรกจะฝึกฝึกให้นักเรียน จุ่มกาวแล้ววางแนวเส้นนะคะ แผ่นที่สามค่ะ ตัวนี้ วางเส้นในแนวตรงนะคะ แผ่นที่สี่ค่ะ เป็นการวางแนวเส้นนะคะ ถามลูกค้าก่อนนะคะเราต้องดูก่อนแหละ แต่เนี้ยเป็นประวัติเดี๋ยวเราจะค่อยไปเรียน อ่าทุกคนมีนะคะครบหมดใช่ไหม อ่า เปิดแผ่นที่สองค่ะ ที่คะถุง อ่ะถุงขยะ อ่าวางอยู่ใต้ฐานที่ต่อขนตานะคะ อ่าทุกครั้งในเมื่อเรานี่เราเปิดถุงอ่ามาแล้วตั้งไว้ข้างตัวเองเมื่อกี้แกะอะไรไปแล้วก็เอาใส่ถุงขยะไว้ค่ะตั้งไว้ เมื่อเราเลิกเรียนเราก็ตั้งไว้ก่อนเราจะเคลียร์ตอนเลิกตอนท้ายค่ะก็เดี๋ยวเราเอาตาเราก็ต้องเอามาขยะทิ้งแกะไอแกะบ้างนู่นนี่บ้างนะคะตั้งไว้ข้างตัวเองนะ ถ้าสำหรับเด็กที่จะไปแข่งนะครูก็แนะนำให้ใช้แบบนี้นะคะ อ่าใครที่จะไปแข่งตาแล้ววายุไปแข่งต่อตาต้องใช้แบบนี้นะคะเอาไปตั้งไว้ให้คณะกรรมการเห็นนะคะเรียบร้อย ให้ลูกค้ากินอิ่มนอนหลับไม่ต้องไปชวนลูกค้าคุย ถ้าเป็นกรณีสปาเป็นหมอนวดชวนไปเถอะชวนคุยถ้าถามอะไรก็ถามไปแต่เป็นช่างต่อขนตาห้ามชวนคุยนะห้ามเป็นอะไรกฎเหล็กไม่งั้นอ่ะเราจะต่อขนตาไม่ได้นะคะ อ่ะฟิล์มค่ะ กระจกกระจก อ่าฟิล์มตัวนี้นะคะเราจะไม่มีหรอกเดี๋ยวครูจะค่อยแจกตอนที่ครูสอนถอดขนตานะคะ ตัวนี้เอาไว้ช่วยในเรื่องของการถอดขนตา เนาะ ก็เป็นอ่าไม่มีลูกบอลค่ะบีไปก่อนค่ะบีไปก่อน จะมีหลายแบบอ่าส่วนมากเราจะเห็นอันนี้ก็คือใช้ ต่อกล้องใช่ไหมคะข้างภาพดูใช่ไหมคะแรกที่ต่อกล้องแต่เราจะมาใช้ในการเป่าขนตานะคะต่อหนึ่งเส้นปุ๊บเราจะต้องเป่า อ่าเป่าเวลาเป่าให้วางในแนวนี้ เป่าเบาๆเบาๆค่ะ
ลองดูค่ะว่าอันไหนเข้ากับสายตา
อ้าวจูนใส่ซี อ้าวหนึ่งใส่ซี
อ่ะเนาะใส่ได้ไหมคะไหนมา อ่าตรงนี้ตรงนี้จะเป็น
ใช่ มองชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนเลนส์ มองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
ลองลองเปลี่ยนเลนส์ลองดูค่ะ ให้มันเข้ากับสายตาเราอะ เห็นไหม อันนี้เห็นไหม เอาไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่สามารถพกพกไฟไปได้เราก็สามารถ อ่าเลนส์ตัวนี้จะมีจะมีหลายรุ่นนะคะบางรุ่นก็จะมีผ่านผ่านอยู่บนหัว
มันแข็งใช่ไหม
เห็นไหมจะมีฐานไหม
แต่ว่าพยายามเดินใส่
สำหรับที่เราแบบ
อย่างนี้ก็ได้
อุ้ยลืม ไปไปต่อขนตาข้างนอกแล้วลืม
แล้วก็เช็ด
ลืมเอาไฟไปอ่ะเราก็สามารถเปิดไฟบนหัวได้เลย
ให้เอาให้น้องเขาลองก่อน นกนกต้องคอยเปลี่ยนให้น้องเขาด้วยเพราะว่ามันแข็งไง
สามารถอ่ะ ได้ไหมคะพี่สอน
เผื่อเผื่อเขาอยากลองว่าอันไหนเหมาะ
ดูระดับสายตาเราได้ไหม ถ้ามันไม่แบบ อ่ามันเบลอร์ก็เปลี่ยนเลยนะว่ายังไม่เข้าเกณฑ์ตาตัวเอง
เปลี่ยน เปลี่ยนก็ได้ค่ะ
มันแน่นใหม่ๆยังแน่นอยู่
ใหม่ๆยังแน่น
แน่นระดับรู้สึกแล้วก็จะได้เก็บ
เราใส่ปากเวลานะขึ้นเรียนเราใส่ปาก
หมุนรอบๆ
เวลาเราจะใช้เรายังไม่ใช้
นกทางนี้ คู่นี้คู่นี้ยังเข้าไม่ได้
แล้วเราลงปฏิบัติจริงเนี่ย จะได้เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่ถนอมสายตาเรานะคะ
<laughs>
อาจารย์ไม่เอาไปทางอื่นเลย ไม่ได้ว่ะ
ได้ไหม ดังดังเป็นยังไงตรงนี้
นี่ก็ไม่เคยใส่นะ
นี่อ่าเห็นไหม พอมาถึงยุคสมัยนี้แล้วเปลี่ยนเวอร์ชันค่ะ เป็นใช้เครื่องเอา ไม่ทันใจ ใช้เครื่องปั่นเอานะคะ แต่เราไม่มีเครื่อง อ่าเราก็เขย่าไปสิบห้าครั้งนะคะ โอเค เก็บเข้า ถุง นะคะกาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความชื้นด้วยนะคะต้องเก็บ ได้ค่ะเก็บในตู้เย็น หรือว่าเก็บในอุณหภูมิห้อง อ่าไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะคะ อ่าหลังจากที่ เราใช้ทุกครั้งที่เราหยดกาวจะต้องมี
นาคาชิมะชัง
กระดาษเช็ด
นาคาชิมะชัง
กาวนะคะ กระดาษเช็ดกาวมีไหม
จะไปไหน
กระดาษเช็ด อ่าขนตาเมื่อกี้สอนไปแล้วอ่าอุปกรณ์เรามีขนตา ขนาดขนตาสอนไปแล้วนะคะ มีแบบสีและแบบ ต่อไปค่ะกาว น้องๆมีเห็นถุงสีชมพูไหมคะตัวกาวเนาะ อ่า กาวใช้ต่อขนตา กาวอยู่นี้มีหลายยี่ห้อมากแต่กาวที่ให้ถือให้ใช้อยู่นี่คือเป็นกาวของไทยเนาะไม่ใช่กาวของเมืองนอก อ่ะ วิธีการเก็บกาววิธีการเก็บเก็บกาวดีที่สุดคือเก็บไว้ในซองนั่นแหละ อืมแต่บางบางท่านอาจจะบอกว่าบางอาจารย์บอกว่าเก็บใส่กระปุกกระปุกเก็บกาวนะคะก็จะเป็นกระปุกของมันโดยเฉพาะกาวมีหลายยี่ห้อนะ อ่าเห็นกาวแล้วเนาะ ตัวกาวเนี่ยจะมีอยู่สองสองชนิด ชนิดใสกับชนิดดำนะคะ มีอยู่สองชนิด แล้วในตัวกาวเนี่ย อ่าให้เก็บในตู้เย็นนะคะให้เก็บในตู้เย็นก่อนใช้นะคะอ่ะทุกคนแกะถุงออกมา ทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนจะใช้ หลอกได้เหมือนครูเต็มกล่องเลย แล้วขนตาเนี่ยจะมีสองชนิด ชนิดกลมและชนิดแบนนะคะอ่ะ ของของหนูอะไรคะอ่าสิบสี่สิบสี่กี่มิลคะสิบสี่มิลขนาดขนตาเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าอ่าแสดงว่าอันนี้ต่อคลาสสิกได้นะคะศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสองศูนย์ต่อคลาสสิกได้นะคะ ถ้าขนตา ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันนี้จะเป็น volume นะคะ จะไว้ใช้สำหรับ volume นะอ่ะเราดูเป็นไหม อันนี้ อ่า อันนี้ของน้องเขาเนี่ยกรณีของน้องเขาเนี่ยจะเจอละ flat แสดงว่าเป็นเส้นแบนนะคะ curve D ศูนย์จุดหนึ่งห้า คือต่อต่อนะคะ คลาสสิกเส้นต่อเส้นขนาด สิบสี่ มิลอ่าอันนี้หนูดูแล้วเนาะอ่าวิธีการดู อันนี้ กี่มิลคะ อ่า curve อะไรคะ curve D ขนาดขนตานะคะขนตา ขนตาจะมีแบบสีแล้วก็แบบสีดำกับแล้วก็เป็นสีสี color ค่ะอ่า color สีขาวใช่อันนี้ไว้สำหรับต่อเอ่อไว้สำหรับต่อแฟชั่น อ่าแฟชั่น ไว้ลงแข่งสนามหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ฮิตกันนะคะต่อสีต่อสีขนตาดำสลับขาวก็สองสามเส้นสลับม่วงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟชั่นนะคะ อ่าให้ดูให้น้องๆดูนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว แหวกขึ้นนะคะแหวกขึ้นอ่ะแหวกขึ้นอ่ะยกขึ้นอ่ะเอาด้านขวายัดใส่ไปใต้ตา ไป ค่ะแล้วดึงค่ะดึงค่ะก็จะแน่นแล้ว นะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่ได้มีผ้าแบบนี้ให้ใช้เป็นที่คาดผมเอาค่ะ ใช้เป็นที่คาดผมเอานะถ้าเราไม่มีผ้าขนหนูหรือเราแบบไม่อยากพกหนูไม่อยากพกผ้าขนหนูไปอ่ะมันเกะกะอ่าหรือเราไปขอลูกค้าก็ได้อ่าแล้วเราก็มา ใช้ผ้าแบบนี้ทั่วไปผ้าผ้าคาดผมผ้าคาดผมได้นะคะ อืม อืมแตะแตะแตะได้เลย อืม อืม เทให้หมดเทให้หมด อืม เอามาหนึ่งมา
ถ่ายหน้ามันด้วย ไม่เอา
มาน้องหนึ่งมา
อันนี้ทำอะไร
อ่าตัดฟิล์มแล้วติด หนูใส่ใส่ไปอีกนิดนึงเพราะว่าของครูรู้สึกว่ากาวเขาแข็ง เออ จะได้แก้ เอาแค่นี้ อืมกะกะตาเขาอยู่แค่ไหนกะ อ่าโอเค คือ อืม อืม แค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละพออ่าแค่นี้แหละได้แล้วก็ทิ้งไว้บอกลูกค้าว่ารอประมาณสิบนาทีนะคะห้านาทีสิบนาทีนะคะ อ่าปึ๊บดึงขึ้นมา
ดึงขนตา
อ่าเคสนี้เคสนี้จะเป็นครูจะสอนเป็นการใช้เทคนิค แต่ละร้านจะไม่เหมือนกันเนาะกรณีที่เราแบบไม่มี iPad นะหนูไม่มี iPad อ่า
มึงถ่ายเบาๆเลย
เราก็จะใช้
ถ่ายทำไม TikTok อย่าติดถ่ายคอนแทคค่ะติดไปเลยเค้กเยอะเค้กเยอะๆกูจะไปแบน
เทปมา หนึ่ง
TikTok
สอง
report อืม
นะคะ
report จริงนะ กูไปบอกเพื่อนด้วย
อ่าอันนี้อันนี้กรณีที่
กูไปบอก
เราไม่มี iPad iPad หมดแล้ว อืม ตา อ่า พออ่า อ่าใครมาต่อไป เวลาเราถอดขนตาลูกค้ามาเสร็จ ให้เราเอาขนตามาวางตรงนี้แล้วเราก็
เสียตา
ถ่าย
รอแป๊บนึง
ถ่ายรูปนะคะ อ่ะเดี๋ยว น้องวายุวายุมาถอดตรงนี้อ่า ถอด อ่าถอด
ตอนนี้เสียตาแล้ว
โอเค ตรงนี้ทำเหมือนกันคราวนี้มา
จูนมาเร็ว
ไปมา
จูนมาเร็ว ไปมิว นี่ไปทำมาไปไป
อ่ะ อ่าได้แล้ว อันนี้ก็สนุกมากเลย
ชอบ
ไม่ใช่ขนตาจริงนะคะ ไม่ใช่ขนตาจริงนะคะ เมื่อกี้ฝั่งนั้นจะเป็นสอนใช้ ชอนแต่ฝั่งนี้จะเป็นใช้ tweezer นะคะ ใช้ tweezer เมื่อเราคล่องแล้วเราใช้ tweezer ได้ ถ้าเรากลัวว่าเราจะแทงตาลูกค้า อ่า
ลองลองสิ ลองวางนิ้วตัวเองสิลูก วางเออ เออแต่ไม่ต้องให้ตาเขาบลืมอ่าโอเค ไหนดู
วันนี้สอนต่อขนตาล่างนะครับ
อ่า
ตอนสอนขนตาล่างครับ
ลูกวางวางวางนิ้วอย่างนี้ลูกเออ วางนิ้ว วางนิ้ว
นะอย่างนี้นะโอเคอ่ะเวลาหนูวางโอเคเอาเพื่อวางอ่าเวลาเวลาหนูหยิบขึ้นมาใช่ไหมเวลาเวลาหนูหยิบขึ้นมาอย่างนี้ลูกเวลาหนูหยิบขึ้นมาอย่างนี้หนูไม่ต้องก้มไปก็ได้หนูเอาอันนี้ขึ้นมาก็ได้หยิบเอาหยิบขึ้นมาใกล้ๆตัวเองหนูจะได้ไม่ต้องก้มหนูว่าหนูหยิบขึ้นมาปุ๊บหนูคว่ำมันลงเลยพอคว่ำหนูจุ่มแล้วหนูวางอืมแต่หนูอย่าเอาทางปลายนี้ตั้งขึ้นนะเอามาให้มันคว่ำลงลูกคว่ำปุ๊บจุ่มแต่ twister ตัวเนี้ยมันเป็น twister เส้นต่อเส้นหนูจะต้องเบาที่สุดมันถึงจะหนีบติดแล้วเวลาหนูวางมือให้หนูใช้สองนิ้วทำอย่างนี้ลูกแค่ขึ้นแต่ว่าอย่าไปอย่าอย่าอย่าเปิดตาเขาเยอะเกินไปตาจะ อ่ะหนูจับไม่ได้อืม
ครับสอนต่อขนตาล่างครับวันนี้
ครูรู้แล้วเทปครูไปไหนหมดอยู่หยอกหยอกรักหลอกจะหยอกเล่นอ่ะน้องวายุคะเวลาหนูวางนิ้วนะลูกใช้สองนิ้วอย่างนี้นะคะลูกเออแม่จะได้ดูว่าตาบนเขาก็ยังปิดอยู่นะตาบนเขาก็ยังปิดอยู่
อืมติดติด iPad
เวลาต่อเราก็
ไกลขนาดนี้ระวังเขาติดขนตาติดหนังตาเขาด้วยนะ
อ่ะ
<laughs>
อะไรนะอะไรผิดอะไร
ระวังกาวเลยติดหนังตาเขาอะ
เอาเหรอ ติดยากเลยนะเห็นไหมการที่เราติดของติด iPad มันไกลเกินไปเราก็เลยมองไม่เห็นขนตาที่มันจะสะท้อน
เราต้องติดใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ต้องติดใกล้
อ่ะผ่านไปสิบนาทีค่ะดูซิว่าเพื่อนจะได้กี่เส้นนะคะพอ
ๆโอ้โห
ครบเวลาสิบโมงครูจะให้เปลี่ยนคู่แล้วนะคะอันนี้ครูจะให้คะแนนแล้วว่าใครจะได้กี่เส้นนะคะ
ไวมากเลย เออพี่วายุมาทีหลังได้เยอะกว่าเพื่อนอ่ะ
สามเส้น
สามเส้น <laughs> ให้หัวใจน้องๆหน่อยครับ
น้องน้องน้องมาต่อ ช้อนขึ้นโต๊ะ อ่ะหยุดไลฟ์หยุดหยุดไลฟ์
ผมไลฟ์ใหม่
อ๋อเหรอ
คนกำลังเยอะเลยนี่
น้องวายุได้กี่เส้นแล้วลูก
ข้างนี้ได้สี่
ได้สี่แล้ว
ข้างนี้ยังไม่
โอเค ครูเหลือเวลาอีกแค่ สิบนาทีสิบห้านาทีสำหรับวายุทำไมน้อยจัง อ่าเหลืออีกยี่สิบนาทีนะคะ ภายในยี่สิบนี้เราต้อง ให้เสร็จให้เก็บให้หมดนะลูก เอาถอดขนตาเป่าขนตาให้เรียบร้อยนะ เหลืออีกสิบนาทีสิบนาทีนี้ครูจะให้ถอดและแกะนะคะลูก อ่า
ได้กี่เส้นแล้วครับ
ได้กี่เส้นแล้วลูก
ห้าเส้น
ได้กี่เส้นแล้วการ์ตูน้
ห้าเส้นแล วเก่งจังเลยข้างนี้ได้ยังอีกข้างนี้ได้ยัง
หกโอเคลูก
อีกข้างเรียบร้อยแล้ว
จูนจูนได้กี่เส้นแล้วลูก
พี่ทักแล้วหลุดเลย
เอาเหรออ้าวตื่นเต้นกับกล้องตื่นเต้นกับพี่ตูน
สาม ลูกศรได้กี่เส้นแล้วลูก สาม อ่าเค้กกี่เส้นแล้วลูก สี่ อ่ารู้แล้วว่าใครไปอ้าว เมษาเมษาได้กี่เส้นลูก ห้าเส้น อ่า ครีมครีมกี่เส้นลูก
สองค่ะ
สอง ฟังเอานะคะว่าใครจะได้กี่เส้น อ่าเหลือเวลาอีกสิบนาที สิบนาทีนะคะครูให้เวลาแค่สิบนาทีนะลูก
ต่อขนตาล่างครับต่อขนตาล่าง
เอาเพื่อนให้สวยๆนะทำเพื่อนให้สวยๆนะ
อันนี้คือ ต่อขนตาล่างนะครับ สำหรับคู่สอบครับวันนี้ เดี๋ยวจะสอบต่อครับ
เอาข้างเดียวก่อนนะยังไงก็ต้องถอด
นี่อาจารย์ลุงหมี โอเค เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ ท่านผู้ชมชมใหม่นะครับ
น้องวายุอันนี้จะเป็นน้องวายุนะคะ กำลัง ทำให้ ไปโดนหน้าลูกค้าได้นะคะ ต่อไปค่ะหมอนอิง ถ้าในกรณีที่เรานอนแล้วต่อกับพื้น เราจะต้องมีหมอนอิงขาให้ลูกค้าเพื่อรองรับไม่ให้ลูกค้าปวดเมื่อยการต่อขนตาเนี่ยจะใช้เว อย่างต่ำๆเลยนะคะ ใช้เวลา
โอเค เวลาหนูขยับหนูขยับแค่นิ้วกลางนะคะ
ส่งต่อค่ะ
อ่า
เพื่อนที่ใช้ยศแปดสิบแล้วส่งต่อให้เพื่อนค่ะ
อ่า อ่า เดี๋ยวอ่าไหน
ส่งต่อกันมาค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ อ่าขยับแค่นิ้วกลางนะคะ
ส่งต่อค่ะส่งต่อ
อ่า ขยับแค่นิ้วกลางนะคะ อ่า จับจับสาม จับสาม นิ้วกลางนะคะ ขยับ ได้ไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะเราเวลาเรา ขยับเนี่ยมันจะง่าย ห้ามจับอย่างนี้นะคะ ห้ามจับอย่างนี้ ห้ามเอาถนัดตัวเองนะคะ เพราะว่าที่ไม่เอาถนัดตัวเอง เวลาเราจะเผลอจิ้มตาลูกค้าค่ะ หัวมืออีกมือนึงก็กดหัวลูกค้ามือนึงก็จิ้มตาลูกค้าไม่ได้นะคะ ต้องฝึกฝึกให้เกิดความเคยชินในตัวเองนะคะ